ถนนใหญ่อีกต่างหาก
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกท่านนะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมอยู่กับช่องแม็กมอเตอร์คาร์ซื้อขายรถบรรทุกมือสองนะครับ สวัสดีกันในช่วงยามเช้านะครับ วันนี้ก็มาซื้อรถนอกสถานที่นะครับ ต่างจังหวัดอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็วันนี้พามาชมกันนะครับ เป็น Isuzu เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ คันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าผมเองนะครับ ถ้าใครที่ติดตามผมนะครับ จะจำได้นะครับ อันนี้ก็เจ้าของรถนะครับ สวัสดีครับคุณตาครับ นี่นะครับ คุณตาเพิ่งไปซื้อรถกับผมมานะครับ น่าจะเป็นคันนี้นะครับ เป็นร้อยห้าสิบนะครับ ก็พอดีแกได้คันใหม่มาก็อยากขายคันเก่าออกนะครับ ก็วันนี้ก็มาซื้อให้ถึงที่นะครับ ก็รถนะครับ ผมเดินดูแล้วรอบหนึ่งนะครับ รถก็ถือว่าสวยเลยนะครับ ใครที่กำลังหารถหกล้อสองแถวนะครับ ไว้ไปรับส่งนักเรียนนะครับ คันนี้เหมาะเลยนะครับ เพราะว่าคุณตาแกตกแต่งแล้วก็ทำไว้ให้พร้อมใช้งานแล้วเรียบร้อยนะครับ กระจกก็เป็นกระจกเป็นแบบกระจกนะครับ ก็ทำมาก็น่าจะหลายตังค์อยู่นะตาทำมาน่าจะเกือบแสนนะครับ ครับทำมาบิ้วมาใหม่ก็สวยครับ เดี๋ยวให้ชมภายในกันก่อนนะครับ ภายใน ตัวนี้มีระบบแอร์มีอะไรเรียบร้อยนะครับ ภายนอกภายในสวยเลยนะครับ ก็ดูแล้วนะครับ เจ้าของรถค่อนข้างที่จะรักษาสภาพรถได้ดีมากเลยนะครับ รักษารถเก็บทำความสะอาดรถได้ดีมากเลยนะครับ รถก็มีการเก็บสีมาแล้วนะครับ แต่รถบางเดิมนะครับ ก็
เก็บสีเขาบริษัท
ครับ เก็บสีคุณตาบอกว่าเก็บสีเข้าตามบริษัทเขานะครับ รถสวยเลยนะครับคันนี้ ขนาด สี่เมตรสามสิบ นะครับ
นะปล่อยคันไหน
ราคาก็ถือว่าย่อมเยาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายเบาะพวกนี้ก็แกเพิ่งทำมาใหม่นะครับ ยังทำมาใหม่ไม่นานนะครับ ก็นักเรียนเยอะครับ ก็เลยขายคันเก่าออกนะครับ เอารถคันที่มันใหญ่แล้วก็ยาวกว่าเดิมนะครับ พอคันใหม่มาปุ๊บ มันก็แกก็เลยขายคันเก่าออกนะครับ เพื่อที่จะไปตกแต่งทำหลังคาคันใหม่นะครับ ใครที่หารุ่นนี้อยู่นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ สอง เก้า นะครับ รถสวยเลยนะครับ แทบไม่มีที่ติเลยนะครับ รถคันนี้ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะครับ คัสซีใหญ่ตลอดทั้งเส้นนะครับ ปกติ หนึ่งร้อยยี่สิบ คัสซีจะเรียวปลายนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวหนึ่งรุ่นที่หายากเลยนะครับ ดูคัสซีฝั่งด้านนี้กันบ้างนะครับ
ประมาณแปดหมื่นเลย
คัสซีสวยกิ๊บเลยนะครับ
ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ใครที่หาอยู่ไม่ผิดหวังเลยนะครับ รถคันนี้ สภาพเดี๋ยวให้ดูสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ เห็นไหมครับ เครื่องกิ๊บเลยนะครับ นี่ไปล้างออกนิดนึงเนี่ยเงาวับเลยนะครับ สภาพเครื่องก็เครื่องดีครับน้ำไม่ไอนะครับน้ำมันเครื่องก็ไม่ดันนะ ดอกยางหน้าเต็มนะครับ เป็นพื้นใต้หัวเก๋งพวกนี้ก็สวยๆครับ
พื้น บ่มีผุแล้วครับพื้นเดิมๆเลย
ครับ พื้นไม่มีผุนะครับ แผ่นพวกกันความร้อนพวกนี้ก็เหลือครบหมดนะครับ รถบ้านนะครับ รถบ้านเจ้าของใช้งานเองนะครับ รถสวยกิ๊บเลยนะครับคันนี้ ใครที่จะหารถสองแถวไว้รับส่งนักเรียนช่วงเปิดเทอมนะครับคันนี้ก็เหมาะเลยนะครับ ก็คุณตาแกค่อนข้างที่จะรักษารถดีนะครับ อันนี้ก็ถามคุณตานะครับ ใช้มานานหรือยังครับคันนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบปีโอ้รถนี่ถือว่ารักษารถสภาพได้ดีมากเลยนะครับ ใครที่เอาไปใช้เนาะคุณตาเนาะคันนี้ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังเลยใช่ไหมครับ
ผิดหวัง
รถแกเช็คศูนย์เช็ค ตามเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะตลอดเวลานะครับ
ขายเอาคันยาวเฉยๆดอกคันนี้ก็สวย
ครับ อันนี้ ครับ อันนี้แกขายเพราะว่าเปลี่ยนเอาเป็นคันยาวกว่าเดิมนะครับ ดูจากยางนะครับ ยางพวกนี้ ยางยี่ห้อบิดตูนอย่างดีเลยนะครับ ยางบิดตูนอย่างดี ตัวนี้เป็น ตัวพิเศษนะครับร้อยยี่สิบตัวพิเศษ สังเกตจากพวกถังลมพวกนี้นะครับ ถังลมก็จะเป็นถังลม ขนาดใหญ่นะครับ มาจากพวกนี้มันจะมาจากโรงงานเลยนะครับ คัสซีใหญ่ตลอดทั้งเส้นนะครับ เห็นไหมครับคัสซีไม่มีที่ติเลยนะครับ ตามที่หาซื้อรถดูนะครับ รถโดยสารส่วนมากสภาพมันสวยทุกคันอยู่แล้วนะครับ ไม่ช้ำ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ สอง เก้า นะครับ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ แปด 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 เก้า เจ็ด นะครับ คันนี้ใครได้ไปสภาพ เยี่ยมเลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมพาไปซื้อคันไหนเราจะถ่ายลงให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่าน เอฟ ซี ที่ติดตามแล้วก็ให้การรับชมมาโดยตลอดนะครับ คลิปนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ